สวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยครับผม <laughs> รู้ไหมครับว่าวันนี้เป็นวันอะไรปะทูรู้ไหมวันนี้วันอะไรปะทูรู้ไหมวันนี้วันอะไร น้ำพริกรู้ไหมครับว่าวันนี้วันอะไรน้ำพริกรู้ไหมครับวันนี้วันอะไร หนีไม่เอาเลย วันนี้ครับเป็นวันที่เรียกได้ว่าเจอน้องพบรักครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว ใช่ครับวันนี้ครับเป็นวันครบรอบหนึ่งปีนะครับผมหรือเอาง่ายๆคือน้องอายุหนึ่งขวบแล้วครับ เย้ เย้ทำไมวะสุขสันต์วันเกิดครับน้ำพริกปลาทูครับจบคลิปครับ <laughs> ไม่ใช่นะฮะก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของน้องน้ำพริกปลาทูนะครับผมก็ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่กันมาได้ครบหนึ่งปีนะครับก็ไฟกันมาทั้งคู่อ่ะไม่เขาไม่เขาไฟผมผมก็ไฟเขาเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะฮะก็ใช่ครับน้องน่ารัก น้องน่ารัก ไม่ดื้อ ไม่สน นี่จะกอดขอกอดทีนึง <laughs> และไม่สนใจเลยเลยครับผมใช่ วันนี้ครับเนื่องในโอกาสวันหนึ่งขวบของน้องนะครับผมก็อยากให้สิ่งดีๆกับน้องครับผมจะพาน้องไปกินโอมากาเสะ ซึ่งจะให้น้องแบบว่าไปกินโอมากาเสะแบบธรรมดาเนี่ยคงไม่ได้นะครับต้องแต่งตัวนิดนึงฮะน้องต้องแต่งตัวก่อนปะทูเป็นผู้ชายต้องผูกโบนะครับเป็นดูแบบทักซิโดแล้วก็แบบไปกินข้าวแบบเลิศๆอ่ะใช่ไหมลูกใช่ไหมลูกหนึ่งสองสามอึ๊บเก่งมาก <laughs> ความสุขกับป้าลูกหันหารกันคนละครึ่งเนาะทำไมหนูหนวดกุดอีกแล้วอะโอ้โหหนวดกุดหมดโอ้โหเยอะหนวดกุดเยอะเลยคือปะทูชอบทำอะไรรู้ไหมชอบไปแบบว่าไถกับที่โกนหนวดผมอะ เนี่ยหนวดไม่มีแล้วหนวดหนวดหนวดเหลือแค่นี้ <laughs> ดูสิหล่อยังหล่อฝุดๆไปเลยมีโบแล้วเห็นไหมมีโบแล้วน้ำพริกครับ น้ำพริกจะธรรมดาไม่ได้นะครับนี่ป๊าป๊าซื้อของขวัญมาให้หนูนะเนี่ย ดิ้นสุดแรงเลย ตึงตึงตึงนี่ป๊าป๊าไม่เคยใส่สร้อยคอให้ใครเลยนะเนี่ยลูกเป็นไงหนูเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยเป็นไง โอ้ยน่ารักคอมุกน่ารักนี่ไงวันเกิดหนูหนูต้องแต่งตัวสวยแต่งชุดรากีเป็นไงเป็นไงเลิศปะน่ารักน่ารักน่ารักปะน่ารักกระต่ายเห็นไหมน้ำพริกน้ำพริกมีปลอกคอแล้วด้วยน่ารักไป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 ก็วันนี้นะครับเป็นโอมากาเสะเรียกว่าชุดพิเศษสำหรับน้องเลยนะครับเพราะว่าผมแบบว่าสั่งเตรียมไว้พิเศษมากๆก็อยากให้ติดตามจนจบคลิปนะครับเนื่องจากว่าเป็นโอมากาเสะที่ผมแบบว่า คัดสรรมาให้น้องอย่างดีก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะครับผมแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม ไอ จี ครับ maxky underscore rp นะครับผมฝากติดตามด้วยครับก็เดี๋ยวนี้ก็ลง ไอ จี แบบเฟี้ยวๆเยอะมากได้เวลาพาน้องไปกินโอมากาเสะละคิดว่าน้องจะต้องปลาบปลื้มเป็นพิเศษดื้อมากดื้อมากๆในพี่ปะทูปะไปกินข้าวกันดีกว่าปะ อิราชัยมาเซ ไฮ <laughs> วันนี้นะครับผมเราจะมาทำโอมากาเสะวันเกิดน้องทั้งทีนะครับผมก็อยากจะทำอะไรที่แบบ special แบบพิเศษให้นะครับแบบว่าไม่อยากให้กินอะไรแบบจำเจเดิมๆทุกวันนี้คือได้กินแต่แบบว่ากินแต่อาหารเม็ดวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาทำโอมากาเสะให้น้องๆนะครับซึ่ง <laughs> แน่นอนครับนำทีมโดยเชฟเซลฟี่แม็กกี้อีอีก็เอ่อโอมากาเสะวันนี้มีกี่เมนูไม่รู้นะครับแต่วันนี้ครับเราจะมีเอ่อเรียกได้ว่าเป็นวัตถุดิบพิเศษคัดสรรมาอย่างดีเลยครับ <laughs> คุณชาคิดครับ โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับวันนี้ครับวัตถุดิบหลักของเรานะครับนั่นก็คือนี่เลยครับ ตอนนี้คือที่สุดนั่นคือ Regalos นะครับผมอาหารแมวเรียกว่า top form ที่สุดในตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือวัตถุดิบหลักของเขาแล้วจะทำมาจากปลาทูน่าเนื้อขาวนะครับที่สำคัญนะครับคือเป็น human grade นะครับผมก็คือเรียกได้ว่าเป็นเกรดเดียวกับที่คนกินเลยคือเรากินอะไรแมวก็ได้กินอย่างนั้นเหมือนแบบคัดสรรมาแล้วอย่างดีมันดีต่อไตด้วยไม่เติมเกลือเพิ่มครับซึ่งล่าสุดนะครับผมเรียกว่าออกมาใหม่ทั้งหมดห้ารสชาตินะครับผมซึ่งวันนี้ครับ <laughs> คุณลูกค้าของเราเป็นไงมีแบบสร้อยด้วยน่ารักอะเดี๋ยววันนี้ป๊าป๊าจะทำโอมากาเสะให้กินนะครับโอเคไหม <laughs> แปลว่าอยากไงอยากไม่ไหวแล้วมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราจะไม่รีรอรอช้าแล้วครับ <laughs> โดยที่เมนูแรกของเราวันนี้นะครับเราจะใช้นี่เลยครับ ใช่ครับรอคุณลูกค้ารอแป๊บนึงนะครับเราใช้ปลาทูน่าเยลลี่หน้าปลาข้าวสารนะครับคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าต้องใจเย็นๆนะฮะใช่ครับ เออรู้แล้ว เราจะแล่ปลาทูน่าเนื้อขาวของเรานะครับเออมีดเราไม่ค่อยคมนะคือจริงๆเนี่ยเราจะเน้นเอ่อเรียกได้ว่าเรียกได้เรียกได้ว่า
อืมเป็นคนญี่ปุ่น
เรียกได้ว่า เราจะเน้นเรียกว่ารสชาติอาหารจากวัตถุดิบนะครับ
ที่นี่มาเววิโมโม
อร่อยดีเหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็น signature ของรสชาตินี้นะครับผมก็คือปลาข้าวสารนะฮะเมนูแรกนะจะเป็นเหมือนเมนูออเดิร์ฟนะแบบว่าเรียกน้ำย่อย แล้วก็ปลามาแล้ว
จูจีมากๆเลย
ตอนต่อไปนะครับก็
ขอทาน ซิ่งหน่อยนี่ซิ่งหน่อย
แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำเกรวี่ของเรานะครับขนาดช้อนยังเป็นรูปแมวเลยเออน้ำเกรวี่ของเรา ดูดีปะแก
เชฟครับมือบังครับ
ขอโทษครับขอโทษครับนี่มาแล้วครับจานแรกของเรา
อะไรครับ
และทางเชฟก็ได้รังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมานั่นก็คือชิราสึเมียวเดสกะกะ แม่น้ำญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นทั้งปลาทูน่าเนื้อขาวและปลาชิราสึ
เสร็จยังอ่ะ เอามากินข้าวเร็วใจเย็นลูกใจเย็นปลาทูตื่นลูกเออเดี๋ยวเขาเอาดอกไม้ออกก่อนนะ <laughs> กินครับกินครับบนน้ำพุทิก
Bon appétit.
อือหือ ใจเย็นลูกนี่แค่เมนูแรกอะเนี่ยนี่คือเมนูเรียกน้ำย่อยนะลูกเนี่ยแบบว่าแบบขนาดนี้เลยเหรอมันแบบถูกใจมากเลยใช่ไหมโอ้โหเลียจานขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ต่อเลยครับจานสอง
เดี๋ยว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 เจ้าของปลาทูดูครับปลาทูช่วยพ่อป้าป้าทำมาหากินหน่อยเลยสุภาพบุรุษใส่สูทวันนี้ใส่สูทมา กินแบบผู้ดีโอเคครับเราปล่อยให้น้องกินไปก่อนนะครับผม โอเคครับที่คุณลูกค้ากำลังทานอยู่นะครับเราจะมาเริ่มเมนูที่สองกันเลยนะครับโอเคครับวัตถุดิบหลักที่เราจะใช้นะครับผมตอนนี้จะเป็นทูน่า fillet ในเยลลี่นะครับผมซึ่ง เดี๋ยวมันจะเยอะไปนะครับ เป็นไงมายากล ให้ feel เดียวกับเหมือนกัน แงะหอยเม่น
อู้
เออ
ตอนนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นเมนูที่เราต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษนะครับผมเพื่อวันพิเศษของน้องนะครับ
ค่ะ วิธีการแล่ปลาอันนี้ไปเรียนมาจากที่ไหนอะคะ
เอ่อพอดีตอนนั้นผมไปเรียนที่ญี่ปุ่นมานะครับประมาณห้าปีนะครับคือเอาจริงๆกว่าได้จับมีดเนี่ยผมต้องเลือกปลามาก่อนห้าปีอันนี้คือเรื่องจริง
จากในอนิเมะใช่ไหมคะ ซีซั่นที่ห้า
ถูกต้องครับ
ครับ
อืมเสร็จปุ๊บนี่เราจะมีเนื้อตรงนี้โรยนะฮะมีมันเกล็ดด้วย มึงมันอร่อยจริงคือมันสามารถกินได้แบบ
มันเหมือนทูน่าที่เรากินเลยปะ
เหมือน
ไอเชฟทำอะไรคะ
เอ่อตอนนี้เราใช้หญ้าแมวนะครับผมในการเพิ่มสีสันคุณประโยชน์ให้นะครับผมเสร็จปุ๊บโรยลงมานี่ครับจานแรกเราเสร็จออกมาแล้วนะครับ ปุณบุจิ เรียกได้ว่าเมนูนี้นะครับเป็นเมนูลับนะครับซึ่งเรียกได้ว่าของหายากจริงๆ
ชื่อเมนูอะไรนะคะเชฟ
ชื่อเมนูว่าชื่อเมนูว่าทูน่า fillet อะไรเลวังกาอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งน้ำพริกแบ่งให้ปลาทูกินบ้างเรียกว่าเป็นเมนูพิเศษนะครับซึ่งปลาทูครับปลาทูถึงกับลุกออกมาแล้วก็มองกล้องแล้วก็บอกขอผมกินบ้างอันน้ำพริกพักแป๊บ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 นึงแป๊บนึง แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ๊ย ปลาทูจะไม่ได้กินครับผมไปแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้โหน้ำพริกมาปุ๊บแซงโค้งควับควับควับปลาทูยังเลียทูน่าชิ้นเดียวอยู่นะครับผม เรียกได้ว่าเชฟนั้นรังสรรค์เมนูมาอย่างสุดๆมากๆครับโอเคครับก็เราไปทำเมนูที่สามกันเลยครับ ถ้ามันเหมือนในอนิเมะปะ
เออ
ตอนนี้เราก็เดินเดินทางมาถึงคำที่สามของเราแล้วนะครับซึ่งจะเป็นโอมากาเสะทั้งทีเนี่ยแล้วไม่มีซูชิก็คงเป็นไปไม่ได้นะฮะใช่ครับเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าวันนี้ครับเราต้องมีซูชิมา
แน่นอน
โดยการใช้วัตถุดิบหลักของเรานะครับผมนั่นก็คือปลาทูน่าเยลลี่หน้าจุ้งจุ้งจุ้ง กุ้ง นะครับหน้ากุ้งนะครับผม หั่นก่อนนะครับ แน่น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 เนื้อแน่นมากๆนะครับผมเนื้ออะไรครับปลาทูน่าเนื้อขาวฮะแล้วตอนนี้นะครับก็มาถึงที่ เทคนิคที่ผมเรียนมาอีกแปดปีคือเอาจริงๆเนี่ยนอกจากเลือกปลามาห้าปีหั่นปลามาอีกห้าปีจริงๆไม่ได้หั่นปลานะเรียนจับมีดก่อนเขาไม่ให้จับอย่างนี้นะไม่ให้จับอย่างนี้ด้วยเออ คือเขาให้จับอย่างนี้ <laughs> อันนี้ข้าวของเรานะครับผม แล้วเราจะนำวัตถุดิบของเรานะฮะ อืม อันนี้นะครับเป็นปลาทูน่าผสมเนื้อกุ้งนะครับซึ่ง เรียกได้ว่าทางร้านเนี่ยคัดสรรมาแล้วอย่างดีนะครับ
อืม ไม่เค็มเลยใช่ไหม
ไม่เค็มครับถ้าเกิดจะมีเค็มก็ที่นิ้วกูนี่แหละครับ ให้มันดูแบบว่าฉ่ำวาว นี่ แล้วเมนูในวันนี้นะครับนั่นคือซูชิทูน่าเยลลี่หน้าจุ้ง เกิดยังปวดตาเนี่ยบนดาพุทิก เขินเขินเขินน้ำพริกช่วยกินให้แบบว่ามีแบบมีสไตล์หน่อยได้ไหมแบบว่า คำเหมือบเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำคำโอ๊ย ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วสามคอร์สนะครับซึ่งเรียกได้ว่าน้ำพริกนั้นโซยคนเดียวเลยนะครับแล้วเรายังมีเรียกว่าเมนูเซอร์ไพรส์อีกนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะจบคอร์สโอมากาเสะเพียงเท่านี้นะครับผมเนื่องจากว่าคอร์สเซอร์ไพรส์ของเรานั้นเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับผมแล้วก็ผมขอแนะนำอีกสองตัวนะครับนั่นคือปลาทูน่าเยลลี่หน้าปลากระพงนะครับผมที่ เรียกว่าเป็นตัวมาใหม่มาแรงแล้วไฟแรงมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับผมของ Regalos นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนั่นก็คือปลาทูน่าในน้ำเกรวี่น้ำเกรวี่นะหน้าปูอัดก้อนแฮะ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 
แอะ
เออ
ピリウィマウェリモモウィパウェリモティリティリティティリリティリドテレウィモ。
ชิบหายแล้วครับ ผมไม่ได้เตรียมแผนนี้มาไว้เลย อืม Sorry. Happy birthday to you. Happy birthday to you. มานี่เลย Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to น้ำพริกมานี่เร็วเร็วอยากเข้าเฟรมเดียวกันจังเลย Happy birthday to you.
Happy Birthday นะครับทั้งสองคน ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็อยู่กับป๊าไปนานๆนะครับทำของที่ป๊ากินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สนใจกูหน่อยครับ ใช่ครับ แล้วก็อธิษฐานได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่างก็เป่าเทียนให้นิดนึงครับ เฮ้ยอธิษฐานน้องอธิษฐานอยู่ เย้ Happy Birthday Happy Birthday ครับปลาทูไม่กินแล้วน้ำพริกกินแล้วน้ำพริกกินแล้วนี่อะไรน้ำพริกนี่อะไรของโปรดน้ำพริกไงของโปรดน้ำพริกเลยนะรู้เปล่าหนูกินกันไม่ไหวแล้วใช่ไหมป๊าป๊ารู้ หืม เอาจริงมันน่ากินมากเลยนะ เอาจริงมันน่ากินมากเลยนะรู้เปล่าเออมีทั้งแซลมอนต้องหลายบาทแล้วก็มีไก่ chicken in gravy ของ Regalos อีกก็หลายบาทแล้วก็มีข้าวญี่ปุ่นที่หุงเองกับมือคือเข้าใจนะครับว่าน้องเขาอิ่มอ่ะพอทำใจมาได้สักพักแล้วแหละอืมเพราะผมให้น้องเขากินเยอะจริงๆเยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้ากินได้อีกผมก็แปลกใจนะแล้วผมว่าคงให้น้องกินในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าน้องเขาอธิษฐานอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าไม่อธิษฐานอะไรเลยนะแต่ผมก็ก็ดีใจที่น้องเขามาเกิดในบ้านผมแล้วก็เป็นผมเลี้ยงจนถึงปัจจุบันนี้นะครับปีหนึ่งแล้วอืมไม่น่าเชื่อเหมือนกัน <laughs> ว่าแป๊บเดียวเองปีเดียวแล้วน้องมาจากตอนแรกตัวเท่านี้ฝ่ามือเนี่ยสามนิ้วตัวสี่นิ้วนะครับโอ้ยคือเอาจริงๆว่าแค่น้องกินก็ดีใจมากแล้วอะเอออันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นคอร์สโอมากาเสะครั้งแรกที่ได้ทำให้น้องแมวนะครับซึ่งถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะแต่ว่ามันสนุกมันมันสนุกมากเหมือนกันมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเนาะที่แบบเรายังไม่เคยทำนะฮะถือว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศให้น้องๆนะครับเนื่องในโอกาสที่แบบเป็นวันเกิดของน้องนะครับน้องก็แบบคือผมเนี่ยจะให้กินแต่อาหารเม็ดเนื่องจากว่าไม่อยากให้กินอาหารคนไม่อยากจะให้กินขนมเยอะนะครับเพราะบางทีเนี่ยอาหารคนนะขนมอะไรบางทีค่าตับค่าไตมันสูงขึ้นเนื่องจากว่ามีความเค็มนู่นนี่นั่นนะส่วน Regalos อันเนี้ยคือผมจะบอกว่ามันไม่เค็มเลยเนื่องจากว่าผมชิมเองแล้ว ใช่ผมชิมเองแล้วมันไม่เค็มเลยนะครับอันนี้อันนี้ Regalos อันเนี้ยอันนี้คือเป็นหน้ากุ้งใช่ไหมครับก็คือจริงคือไม่เค็มเลยแล้วก็เป็นเกรดเดียวกับที่คนกินเลยนะครับที่บอกที่ผมย้ำไปตลอดนะครับว่าเป็น human grade นะครับผมเลยแบบกินเองได้คนกินอะไรแมวได้กินอย่างนั้นเลยคือเรียกว่าเป็นเกรดเดียวกับที่คนกินเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดีตรงที่ไม่เติมเกลือเพิ่มนะครับก็จะไม่เค็มนะฮะสบายใจเรื่องไตได้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับสามารถหาซื้อได้ตาม pet shop ทั่วไปเลยนะครับหรือว่าใครสนใจอยากซื้อออนไลน์นะครับผมก็ ดับเบิลยู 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 ดอท nautilus online shop ดอท คอม นะครับผม Regalos นะครับผมจะเป็นสัญลักษณ์แมวน่ารักน่ารักอย่างนี้ตอนนี้ก็คือกลายเป็นของโปรดของน้องๆไปแล้วนะครับผมก็จะแบบว่าให้รางวัลบ้างอาจจะแบบอาทิตย์ละครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาน้องน่ารักหรือว่าอยากเล่นด้วยหรืออะไรก็จะให้นะครับเออก็ตอนนี้นะครับก็น่าจะถึงเวลาสมควรแล้วนะครับเนื่องจากว่าทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยให้อาหารน้องมันเหนื่อยอะไรยังไงนะครับรอไปตีหนึ่งสิบห้าแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยครับผมไม่อย่าลืมกด subscribe นะครับผมติดตามช่องนี้ไปด้วยนะฮะผมขอตัวไปลาไปพักผ่อนก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดี ต้องลาไปก่อนนะครับผม